สวัสดีค่ะ สวัสดีวันน้ำลดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนนะคะ สวัสดีลูกๆหลานๆ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ วันนี้ <laughs> แม่จีก็จะพามา ด้วยน้ำท่วมที่ลดแล้วอีกเช่นเคยนะคะนะ แต่ทีนี้เข้ามาขยับมาหน่อยนึง วันนั้นเข้าใกล้ไม่ได้หรอก ก็แต่มันก็น่ากลัวอยู่นะ ไม่ใช่กลัวอะไรหรอก กลัวดินที่ถล่มลงไปอ่ะ ก็เลยอยู่ไกลหน่อย แล้วก็วันนี้ก็ฟังเสียงธรรมชาติไปแล้วกันเนาะ เท่ากับว่าไอ้เสียงพิณก็เบื่อแล้วล่ะ เอ้า ดูทางนู้นเป็นภูเขาเหล่ากอ แต่ไม่ค่อยจะเห็นภูเขาเท่าไหร่หรอก เพราะว่าที่ไม่เห็นเพราะว่าหมอก ฝนตกเสร็จแล้วมันก็จะมีหมอกเนาะ หมอกเต็มไปหมดเลย นี่เขาก็เอานี่มาบังไว้แล้วล่ะ บังไม่ให้ลง ไม่ให้ผ่าน ไม่ให้อะไรนั่นแหละ เขาเรียกอะไรอะ กรวยใช่ไหม นั่นแหละ นี่แหละเนาะ ลักษณะ อีกหน่อยก็จะไม่มีน้ำนะ อีกหน่อยไม่มีนะ เหลือน้อยนึง ค่อยๆดูก็แล้วกัน นี่ถือว่า อันนี้มันยังลดเยอะมาก แต่ว่าเขาจะทำ เขาจะกำลังจะซ่อมเนาะ ซ่อมสะพานเนี่ย ยังไม่รู้เมื่อไหร่เนาะ ก็เห็นว่าใกล้ๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ว่าสำคัญที่สุดคือทาง แม่จีก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกคน ขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจเด้อ ที่มีให้กับแม่จีนะคะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมาดปรารถนากันทุกทุกคนนะคะ ฟังเสียงพิณไปดีกว่าเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเหงาๆยังไงไม่รู้ ถ้าไม่มีเสียงอะไรเลยอย่างเงี้ย เนี่ย เงียบกริบเลยอะ แล้วฟังไปด้วยกันนะคะ เพลงม่วนๆนะเจ้า ป้าบอกกลัวขี้แล้วเลย ทำไมเขาไม่กลัวเราก็ไม่กลัวเนาะ อืม นี่ตอนแรกจะเป็นข้าวหมดเลยนะเนี่ย พอน้ำท่วมเสร็จ ก็เหลือแต่อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย มีแต่กองอะไรนะเขาเรียกกองทราย เนี่ยมีแบบเนี้ย ต้นข้าวหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไปหมดแล้วไปกับน้ำแล้วเจ้าของเขาคงไม่เอาแล้วมั้ง ก็ปล่อยให้เป็นแบบนี้แหละ นี่แหละผลของการน้ำท่วมแต่ว่าปรากฏว่าเขาก็คงจะได้ค่า ช่วยเหลืออะไรอยู่ละมั้งเนาะ ก็ว่ากันไป ก็ดูธรรมชาติว่ากันเนาะ